ตัวเกียวของพญาขาว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามามุดน้ำเดี๋ยวสัตว์อาหารเสริมกัน ปานนั้นว่าสองสามปีได้ขายเพิ่นว่าเบิ่งเลี้ยงมาบักหลายหนึ่ง <laughs> ต้นหน่อยหนึ่ง
ใบ บ้าใบหกคนเด้อนี่
<laughs> อาหารเสริมถือกฎหมายแล้วพี่น้องกินได้สบาย <laughs> เดี๋ยวพาลงไปมุดน้ำปู๊ดวันเขาเจ้าลอยมาก่อนแล้วบ่ ตัวไปว่าน้ำขุ่นจักสิฟังบ่ฟัง <laughs> บรรยากาศก็เทิงฝนเทิงแดดนะจักสิเป็นจั่งใดจักสิพ้อโต ไป ไปเบิ่งกันเลย
ที่ได้
ลงมาฮอดหมายครับบ่อยากจะเอ่ยเลยบ่อยากจะบอก น้ำปานน้ำกาแฟครับบัดนี้ ปานโอวัลติน บอกแล้วอย่าว่าผมตั๋วว่าที่น้ำขุ่นอีหลี
ตัวอีดีแหละตัวนี้
ตั๋วอีหลีนั่นล่ะแต่ว่าน้ำมันก็ขุ่นอีหลี แผนต่อไปก็นี่แหละครับ สิดปากกาครับบัดทีนี้ เตรียมกุ้งมานำสิดเบ็ดปากกา
ปากกาสิแนมเห็นบ่ล่ะ
ปะพูดแล้วเขาในยังสั่นแล้วไอ้จก อันนี้ก็ขุ่นอยู่แล้วพายไปไสก็ขุ่น เฮ้ยเบิ่งดูพี่น้องเตรียมอุปกรณ์ปืนเปินครบพุ่นสน็อกกอกสน็อกเกิล โอ้ยเตรียมพร้อมมาคักคือหยังมื้อนี้ <laughs> สุดยอดเลย ผลสุดท้ายก็นี่ล่ะเราแปดสอง ขุ่นหมดเลย น้ำขึ้นพร้อม สิเบ็ดปากกาแล้ว เฮ้อ ได้ขากล้องก็บ่ได้เตรียมมาบัดนี้ พลาดเลยว่ะ
คิดว่าอยู่มันสิยากอยู่
อืม
ดีนะผู้คิดเนี่ยชีวิตเดียวเนาะ
อืม สิเบ็ดปากกาเราเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน
แม่งฟ้านี่ก็บ่ได้เอามา
<laughs>
เพิ่นก็รออยู่รถพุ่น
นี่คันเบ็ดเรา
พอพอพอ
ว่าจังได๋
นี่แหละติดริมๆจักหน่อยจก ผลงาน ดำยิงสองตัว ปลาดูไซโลปลานินไซโล ก่อน
เดี๋ยวขนมาเด้อตีปลาท่าได้
ก่อนเพียบ ผ่านโจกจัดแต่ของไง บรรยากาศ
กาดฝนสิตก
หอนเรียดำน้ำ <laughs> เรียดำน้ำตัวงสิ
ป่านี้ก็ได้หลายตัวอยู่
โอ้ยได้แล้วเนาะ
เครื่องพังอยู่ไหม แกรถจะใส่ระบาด
โอ้ ป่าบ่มีน้ำแข็งเกียบเนา นี่ผลงานสิทธิ์ปากกาครับ แต่ว่าบ่ได้พะถ่ายดอกบ่ได้เอาขากล้องมา จนแมงวันตอม โอ้บรรยากาศพี่น้อง สุดยอดเลยครับ บนตกแล้วทั้งภูเขา มื้อนี้ผ่านโจกถึงเมียด่าแท้อย่างบ่กิน <laughs> ยังของใจอยู่ ไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ ว่าสิพาไปหยังก็ซุ่มๆเดาๆไปโดนๆเฮ็ดคลิปเที่ยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับไป
เงียบไป บาย
ไปเลยไปเลย
ด่างเงียบกันวะ
ฮะเงียบที่สุดบ่
เงียบตัวมุนน้ำมาตั้งไกลเนาะ
โอ้แย่อยู่ <laughs>